สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ชื่อของพระนางเกรทวรินทรและน้ำตาลพิจักขณาคู่ควรไม่แพ้ใครถ้าจะต้องต่อท้ายด้วยคำว่านักแสดงมืออาชีพ เพราะไม่ว่าจะบทไหนเกรทน้ำตาลก็เอาอยู่ วันนี้ขอพักภาพความสง่างามของขุนหลวงท้ายสระและแม่กลิ่นจอมเหวี่ยง พาไปตะลุยกองมือปราบมหาอุดที่เร่งถ่ายทำกันมาจนถึงคิวปิดกล้องแล้วค่ะ ละครบู๊ถ่ายไม่ง่ายแถมสู้กันด้วยคาถาอาคมกว่าจะปิดกล้อง มือปราบมหาอุด ผู้จัดหงษ์ธัญญ์นิธิค่ายหกสี่เอี่ยว ใช้เวลาปาเข้าไป หนึ่ง ปี หนึ่งร้อยสิบ คิว วันสุดท้ายสามพระนางเกรทวรินทรน้ำตาลพิจักขณาและเต้ยพงศกรยังแบกบทหนักแท็กทีมต่อสู้บู๊เดือดทั้งวัน โดยคู่ต่อสู้คือรุ่นพี่สาย strong พี่เต๋าสมชายที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้ทั้งคู่ บรรยากาศสนุกสนานเฮฮาส่งท้ายการทำงานด้วยรอยยิ้มแฟนๆเตรียมเช็คอินเปิดตำนานคนเล่นของสนุกครบรสแน่นอนในมือปราบมหาอุดค่ะ
อ๋อคิวปิดกล้องของเราหนึ่งปีเท่านั้นแหละ
ครับ ผมว่าเรียกเป็นคิวดีกว่าร้อยกว่าคิว
หนึ่งร้อยสิบ
อ่าเลขสวยผมบอกเลยว่าผมชอบอยู่ครับเล่นแอคชั่นกับวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นเล่นกันเตะปากปากปากเตะจนลืมไปอ่ะ
เลขสวย ลุมด้วย
กูแก่กว่ามึงเยอะเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะเต้ยเนี่ย
อ่ะ
ไม่จริงครับไม่จริง สนุกดีครับทำงานกับพี่เต๋ากับพี่เกตบู๊สนุกดีมีพี่เต้อีกหนึ่งคนที่ที่ที่บู๊ด้วยกันเยอะ
อีกที่ เรียกว่าเป็นบูธสำคัญในวันสุดท้ายของพวกเรา
ใช่ ครับ แล้วเป็นเป็นซีนซีนใหญ่จริงๆเพราะว่าเราบู๊กันมาแล้ววันนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าจะถ่ายอีกวันหนึ่ง
ใช่ เฮ้ยเซตเซตเซต
ๆฝากติดตามตัวละครที่ชื่อไม้ด้วยนะครับไม้มีหลายชื่อมากๆเลยในเรื่องเดี๋ยวไปติดตามชมเอาแล้วกัน
ผู้กองกระทิงซึ่งจริงๆแล้วเป็นนิสัยนักเลงอ่ะแต่วันหนึ่งต้องมาเป็นตำรวจดูซิว่าทำไม
ว่าเล่นเป็นหารตรงนะครับมือปราบมหาอุดนะครับหารให้ตรงนะถ้าหารไม่ตรงมีเรื่อง
เยี่ยมมาก เจอกันปีหน้าแน่นอน